สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Ghost Online หรือว่าเกม GhostSoulM เล่นบนมือถือนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับผม ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บ One Store นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ หน้าเว็บ ตัวนี้จะเป็นเว็บดาวน์โหลดแอปดาวน์โหลดเกมของ ประเทศเกาหลีนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กที่ตรงนี้ครับ จะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ หน้าเว็บนะ ถ้าใคร แปลเป็นภาษาไทยก็แปลได้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับ One Store นะครับ เป็น ไฟล์ APK นะครับกดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จก็ทำการ ติดตั้ง นะครับ ก็ติดตั้งเป็นไฟล์ APK ปกติที่เราติดตั้งเกมที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บนั่นแหละครับ กดติดตั้งเลยครับผม รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งครับ พอเราติดตั้งตัวแอป One Store แล้วก็กดเปิดเข้าไปที่แอปครับ พอเราเข้ามาที่ แอป One Store แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ รูปแว่นขยายแล้วก็ค้นหานะครับ ชื่อตัวเกมเนี่ยผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ ไม่งั้นก็จะแปะเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น ไอคอนเกม Ghost Online นะครับ กดติ๊กเข้าไป รอสักครู่ครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเกม Ghost Online บนมือถือนะครับ ลองเลื่อนดูก่อนก็ได้นะครับผม นี่ครับผมก็ เอามาจาก PC เลยนะครับผม เป็นค่ายแท้นะครับ IP แท้จาก PC เลยนะครับผม ของค่ายเกม M Game นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม สีส้มด้านล่างนะครับ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลด ตัวไฟล์เกมนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ พอมันโหลดเสร็จนะครับ มันจะให้เราขึ้นคำว่าติดตั้งตัวเกมนะครับ กดติดตั้งไป ก็รอสักครู่ครับ นะครับ พอตัวเกมมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีส้มด้านล่าง หรือว่าเราจะเข้า เกมตรงหน้าจอของเราก็ได้นะครับ กดติ๊กเข้าตัวเกมได้เลยครับผม พอเราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ มันจะให้เราล็อกอินนะครับ ก็จะมีล็อกอินผ่าน Google Apple Facebook แล้วก็แบบ Guest นะครับ ผมจะล็อกอินแบบ Google นะครับผมกดล็อกอินได้เลยครับ พอเราล็อกอินเสร็จนะครับ มันจะให้เราเลือกเซิร์ฟนะครับผมก็มีเซิร์ฟ1เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้นะ กดแตะที่หน้าจอครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็น Channel นะครับ Channel ก็ Channel 1แล้วกัน คนน่าจะเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายนะครับ ก็จะเป็นธรรมะกับอาธรรมนะครับผม ผมเลือกเป็นอาธรรมแล้วกันนะ นี่ครับ ก็จะมีอาชีพนะครับ 5 อาชีพแล้วก็จะมีจอมยุทธ นินจา นักพจน์ จอมพลัง แล้วก็มือปราบนะครับ ใครชอบอาชีพไหนก็ ลองเลือกเล่นดูนะครับผม เหมือนใน PC เลยนะครับ มาแรกๆก็จะให้เราเลือก 5 อาชีพนะครับผม ก็จะเป็นจอมยุทธนะ นินจา นักพจน์ จอมพลัง มือปราบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น นินจาแล้วกันนะครับ ก็จะมีกรงเล็บกับปอกนะครับผม แล้วก็ให้เรา ใส่ชื่อตัวละครตรงนี้นะครับ กดใส่ครับผม ก็กดตรงปุ่มสีฟ้าเนี่ยนะครับ ให้มาตรวจสอบนะโอเค พอเราแต่งตัว ตัวละครใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วก็ กดปุ่มสีเหลืองด้านล่างครับผม นี่ครับ ก็ทำการสร้างตัวละครนะครับผมเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่รูป ผีลูกไฟตรงนี้ครับผมเพื่อ เริ่มเกมนะครับ ก็รอสักครู่ครับผม นะครับ ก็เป็นเกมแท้นะครับผมจากค่ายเกม M Game นะครับของ Ghost Online นะครับ อันนี้ครับผมก็เข้ามาอยู่ ตรงตัวเกมแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน แฟรี่หรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เคยเล่น ในคอมนะครับผม นะครับตัวเกมก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ นะครับผม ก็ทุกคนลองเล่นดูนะครับโอเคครับผมสำหรับโหลดเกม Ghost Online มือถือแล้วว่าเกม GhostSoulM นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นดูครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผม